สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kun OIL Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทดสอบเชื้อ vibrio ด้วยเพจ chrom agar กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ ก็คือทำไมเราต้องเพาะเชื้อด้วยเพจ chrom agar ใช่ไหมคะ เพราะว่าเพจ chrom agar เนี่ยเป็นเพจที่จะแยกเชื้อให้เราได้เลยนะคะ ว่าในบ่อเราหรือว่าในกุ้งของเราเนี่ยมีเชื้อวิบิโอชนิดไหน แล้วมีโทษอย่างไรหรือว่าก่อให้เกิดโรคอย่างไรนะคะ และการเพาะเชื้อก็ทำได้ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวนี้สามารถทำที่บ่อได้เลยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยสั่งเพจมานะคะ แล้วก็ทำการเปิดออกนะคะ แล้วก็เราเนี่ยแยกในส่วนของตับกุ้ง ขี้กุ้งและน้ำเนี่ยนะคะ แยกเพาะหรือว่าสามารถเพาะในเพจเดียวกันได้เลยนะคะ โดยการที่เราเอาสำลีเนี่ยไปจุ่มตรงตับนะคะ หรือว่าลูดลูดลำไส้เพื่อจะเอาขี้กุ้งออกมาเนี่ยนะคะนำมาใส่สำลีเราเนี่ยแล้วก็เอาไปทานะคะ ทาเป็นแบบปื้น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 ตามรูปนะคะก็ใช้ระยะเวลาในการบ่มเชื้อเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะอ่านดูหรือว่าดูสีนะคะ ก็ระหว่างที่เก็บรักษาเนี่ยก็แนะนำให้เก็บรักษาในที่ร่มนะคะ ไม่เอาวางบนหลังตู้เย็นนะคะ ที่เกิดความร้อนก็ที่ร่มกระจายความร้อนได้ดีนะคะ วิบิโอที่เราต้องการรู้หลักๆในกุ้งของเรานะคะ ก็คือมี สาม ชนิดนะ จริงๆอ่ะมันมี สี่ ชนิด แต่ว่าในเพจ chrom agar เราจะดูเพียงแค่ สาม ชนิดนะคะ ก็คือ พาราฮิโมไลติคัส อัลจิโนไลติคัส และวูนิฟิคัสนะคะ สาม ตัวหลักๆนะที่ทำให้ก่อโรคที่เป็นปัญหาหลักในบ่อ หรือว่าการเลี้ยงกุ้งของเรา เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อน ตัวแรกก็คือพาราฮิโมไลติคัส ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะคะ ที่เป็นแบบตัวก่อโรคที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือโรค อี เอ็ม เอส หรือว่าโรคตายด่วน สีของเขาจะมีสีม่วงอมชมพู ก็คือในการเพาะหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าเกิน ห้า โคโลนีเนี่ย แนะนำให้รีบจัดการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดในตับในขี้หรือว่าในน้ำนะคะ ซึ่งการจัดการเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดในตับหรือว่าในขี้เนี่ย ให้เราจัดการในเรื่องของการใช้ยาคลุกอาหารเพื่อที่จะลดปริมาณของ อี เอ็ม เอส ลงนะคะ แต่ถ้าเกิดในน้ำเนี่ยก็ให้ตัดเชื้อนะคะ แล้วก็ค่อยสร้างจุลินทรีย์ใหม่ เพื่อที่จะลดปริมาณเชื้อวิบิโอตัวนี้ เพราะถ้าหากปล่อยไว้นะคะ จะเห็นได้ว่ากุ้งเราจะค่อยๆทยอยตาย แล้วก็มีการตายต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเร่งแก้ไขเลยนะคะ ถ้าหากว่าพบเชื้อตัวนี้ ต่อมาวิบิโอตัวที่สองที่เป็นอันตรายกับกุ้งนะคะ ก็คือวูนิฟิคัสนะ ตัวนี้จะมีสีฟ้าอมเขียว ซึ่งจะเห็นได้ตามตามรูปที่เราชี้ลูกศรลงไปนะคะ ตัวนี้เองเนี่ยถ้ามีมากกว่า สิบ โคโลนีในหนึ่งการเพาะนะคะ ให้สันนิษฐานได้เลยว่ามีโอกาสเป็นขี้ขาวสูงมากๆ ซึ่งเราควรที่จะแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการใช้จุลินทรีย์ผสมอาหาร หรือว่าใช้ตัวตัวป้องกันต่างๆที่เรามีนะคะ ก็แนะนำให้นำมาผสมและคลุกลงไปในอาหารเพื่อช่วยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นในตับและในขี้นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นในน้ำนะคะ ก็แนะนำให้เกิดให้ตัดเชื้อ เพื่อที่จะลดปริมาณของเชื้อตัวนี้ลงนะคะ และเชื้อตัวที่สาม ซึ่งมีผลกระทบทำให้เป็นโรคขี้ขาวเช่นเดียวกันนะคะ เขาชื่อว่าอัลจิโนไลติคัสนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยจะมีสีใสหรือว่ามีสีขาวขุ่นนะคะ ซึ่งพบได้ในเพจ chrom agar การที่เขามีมากกว่า สิบห้า โคโลนีเนี่ยแน่นอนเลยว่าเราจะต้องจัดการในเรื่องของการป้องกันขี้ขาวหากพบในตับหรือว่าในขี้เนี่ยเราต้องคลุกอาหารให้กินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์เอยก็ดี หรือว่าเป็นตัวบำบัดบำรุง หรือว่าตัวป้องกันต่างๆที่ทำให้ลดปริมาณการเกิดขี้ขาวตรงนี้ลงนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวแรกที่เราพบนะคะก็คือพาราฮิโมไลติคัสคือสีม่วงอมชมพู หากมีเกิน ห้า โคโลนี ให้รีบจัดการในเรื่องของการแก้ไข อี เอ็ม เอส ตัวที่สองนะคะ วูนิฟิคัสนะ หากมีเกิน สิบ โคโลนี ให้เรารีบรักษาในเรื่องของขี้ขาว ส่วนตัวที่สามนะคะ อัลจิโนไลติคัสนะคะ หากมีเกิน สิบห้า โคโลนี ให้เรารีบรักษาเลยนะคะ มีโอกาสเป็นโรคขี้ขาวสูงมากๆเลย ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราจะเลือกมาใช้ในการรักษานะคะ กรณีพบเกินจำนวนที่แจ้งไป ก็แนะนำให้อ่านฉลากให้ดีนะคะ ว่าเขาสามารถฆ่าหรือยับยั้งวิบิโอชนิดที่กล่าวมานี้ได้หรือไม่นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยการใช้อะไรที่เราไม่รู้มาก่อนหรือว่าใช้ตามคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เพราะถ้าสินค้าที่ใช้ไม่ตอบโจทย์ต่อให้ใช้เยอะแค่ไหนนานแค่ไหน ปัญหาหรือว่าโรคที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่มีทางหายได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน การเพาะเชื้อเนี่ยก็เป็นเหมือนกุญแจไขปัญหานะคะ เพื่อทำให้เรารู้ว่ากุ้งของเราเนี่ยต้องการอะไร แล้วเขากำลังประสบปัญหาอะไรอยู่ ให้เราแก้ไขและจัดการได้อย่างถูกวิธีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเพาะเชื้อแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งเพจได้ที่ไหนก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วมองว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์และกดแชร์ออกไปนะคะ ส่วนใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ เราจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ